นะครับผมนะครับตรงนี้ก็ได้มาบารมีพี่จอมนะครับพี่จอมก็อาจจะไม่รู้มากมายนะครับแต่ว่านะครับและแม้กระทั่งวัดบางแพรกนะครับมีเกจิทั่วประเทศ ได้นะครับเป็นการพุทธเทวาภิเษก เหมือนกันนะครับถือว่ามีบารมี
จะบูชานะครับบูชาด้วยจิตบูชาด้วยใจ นะครับบูชาด้วยคำ
นะโม ตัสสะ ชิยามา ข้าพเจ้าขอบูชาคุณ พระธิปติบูชาธรรมมังพันเดนบัดนี้เราได้แต่ข้าแต่พระพุทธเจ้า นุปาโวเทวาชลภะละวิสเวลอดทั้งพอ ผู้ฤาษี พระงคอย เถิด นะพระเวนะ นามัสสิตวาอีสังสังกลางวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้สิ้นแล้วคุณพระสงฆ์ดาวบทด้วยบารมีพระฤาษีตรี อิติปิโสภควาข้าพเจ้าอาจารย์ในวันนี้ด้วยบารมีแห่งครูข้าพเจ้าณการบัดนี้อย่าได้รู้วันตุเตโอมกุรุเตวะนามามิข้าพเจ้าขอคุณครูทั้งหลายเชิญท่านเอ็นดูเชิญท่านอีดีไอ้ไก่วัดเจดีย์ปะทะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะโมโพธิสัตตังวิกินทะเรคาถายันตังสันตังวิกินทะเรตาสระอัตตาข้าพเจ้าขอประจุมเลขยันอัคระด้วยเถิดนะพระเจ้าข้า สังฆบูชาอกีทานารังกันตังศิวลีชวัติรวัตโตสังฆายะพระสิทธิเออิกัสโรเออิสาโปเออิมา
ของที่ฝากไว้ใน
สาธุ เป็นใจครับ เป็นใจ